อ้าวทุกคนวันนี้ว่างครับก็มาเตะบอลกับเพื่อนหน่อยแถวบางนา วันนี้ก็นัดทีมเตะฟุตบอลกัน ก็หลายคนก็มากันวันนี้เยอะเลยนะครับ ในการเอ้าลืมรองเท้าแตะอย่าบอกนะว่าวันนี้จะต้องกลับโดยการที่ใส่รองเท้าผ้าใบ วันนี้มาเตะบอลครับเขาเรียกว่าออกกำลังกายหน่อย สบายๆสนุกดีนี่อยู่กับหลายคนเลยแม็กก็มีไปดูพี่ก๊อฟ
เดือนหนึ่งนะ ถามให้ผม
ก๊อฟเตะไม่ได้เหรอ
เตะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ็นอักเสบพัก1 เดือน
ข้อเท้าเหรอ
เอ็นหัวเข่า
กำลังจะต้องเปลี่ยนชุด แต่ว่า ก่อนจะเปลี่ยนชุด
แต่ผมรีบด้วยตอนนั้นน่ะ
ต้องพันเท้าก่อนฮะพันเท้าก่อนเพื่อกันข้อเท้า ล็อก
ไม่ใส่เร็วยัง
เปลี่ยนเก่ง
เจะเปิดก็ไม่เตะวันนี้
เตะปะ
ไม่เตะ
ทำไมอ่ะ กำลังพันขานะครับเพราะว่ากัน ข้อเท้าพลิกไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเจ็บเหมือนเสื้อฟ้าแล้วยุ่งเราต้อง save บางคนเพิ่งเปิดคลิปมาคิดว่าจะมาต่อยมวยมาเตะบอลสนามบอลอยู่นู่น
ไหนกอไม่แทดอ่ะ
อะไรนะ เฮ้ยจะเตะบอลนอนแล้วเหรอ
ไม่ได้นอนนี่ warm อยู่เนี่ย
อ๋อ ยืดปอด
เนี่ยดูดิ warm อยู่เนี่ย
ฝึกหายใจอ๋อเขานี่ไปดูดิเขา warm ขาอยู่บ้าหรือเปล่า
เออ
อันนี้ warm ขาหรือกายภาพบำบัด
warm เนี่ย warm อยู่
อ่ะแปะ กันขาพลิก
ไอ้น้อยเกิน ปลาแห้งมะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังรอพักพวกมาเตะฟุตบอลกันนะครับ ทั้งหมดเราเตะกัน2 ชั่วโมงตอนนี้มีประมาณ4 คนแล้ว อีก10 นาทีเตะ นี่ไงใส่เงี้ยเตะบอลไม่กันผมแม่งตกลงมาไงตลกปะวะ ตลกปะวะ
ไม่ตลกมันแค่แปลก
เหรอ แปลกไหนวะ ไม่ก็ทำผมมาเขาบอกว่าห้ามสระ ห้ามรัดหนังยางห้ามคาดผม แต่ว่าแบบนี้ได้ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ ตอนนี้ฝนเริ่ม ลงแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าจะเตะได้ไหมฝนเริ่มลงแล้ว
เฮ้ยแต่ คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง หลุดเลยอ่ะโคตรจี้
เหิน เสียงเหิน
ที่นี่สกอร์โปป่ะวะ
soccer pro
สกอร์โป สกอร์โปสลับ นี่อัดไปนู่นเลย เอาหน่อยพิธีกร ตามติดฝนตกแล้วจะ5 โมงแล้วเอ้ยจะ6 โมงแล้ว มีอยู่แค่ประมาณ11 คนทำไมไม่ซักรองเท้าเลยครับฮะ
2 ปีอ่ะ
2 ปีที่ไม่ได้ซัก
ใช่จริง มันถ้าซักแล้วสีเท้ามันจะเปลี่ยนไป
อ๋อแล้วต้องเก็บเอาไว้
เก็บไว้
น่าจะเก็บสีเก็บกลิ่นด้วย
เก็บกลิ่นด้วย
อ๋อ ดีฮะเดินตามหลักนี่
ฮะ
เดินตามหลัก เบ็ดโหแล้วเดินนำหน้าด้วย โอ้โห
อ้วกเลย จริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกเลยอ่ะ
อยู่สนามแล้ว กำลังจะลงไป เจเหม็นมากเลย
เอาอีกแล้วอ่ะ
ออกกำลังกายมั่งนะครับ
ตอนนี้กำลังทำการแบบเริ่มจะวอร์มก่อนที่คนจะเตะกันนะฮะ มันมาก ไป เฉียดไปนิดเดียว จังหวะเดียวจังหวะ หมดแรง
พี่เจพี่เองอ่ะไปไหนล่ะ นี่พี่
นี่เป็นเซลฟี่บ้างนะครับถือเซลฟี่แบบนี้เป็นไงโอ้โห นี่บรรยากาศตอนนี้ครับ มืดแล้ว หมดแรงครับ เรียบร้อยครับเตะฟุตบอลเสร็จเรียบร้อยอากาศฝนตกด้วยวันนี้ล้ามากจริงๆครับสนุกมากภารกิจเยอะมากวันนี้ EP นี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ครับ EP หน้าสวัสดีครับ
ไปคุยคนอื่น
ไม่ปิดไฟไม่มีเวลา